เรื่องอบายมุขต่างๆ ที่จะนำพาชีวิตของเราตกต่ำ ให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจในเรื่องอบายมุขให้ดีๆ เป็นผู้เห็นโทษเห็นภัย อย่าได้พากันเสพ พากันดื่ม พากันเล่น พากันเที่ยว จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเสียหาย นักเรียนเป็นผู้มีจิตใจขาวบริสุทธิ์ อย่าให้จิตใจเปรอะเปื้อนมัวหมอง สิ่งไม่ดีก็อย่าพากันไปแตะต้อง อย่าพากันลอง อย่าพากันไปศึกษา คนที่เขาติดบุหรี่ เริ่มแรกเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้มันติดบุหรี่ เห็นเขาอยากสูบกัน ก็อยากลองกับเขาบ้าง ว่าทำไมเขาถึงสูบ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นคนติดบุหรี่ คนที่เขาติดเหล้าติดเบียร์ เริ่มต้นเขาก็ไม่ต้องการที่จะเป็นคนติดเหล้าติดเบียร์นะ เขาเห็นเพื่อนดื่ม ครั้งแรกก็ไม่อยากดื่มหรอก แต่เพื่อนเขาชวนก็เลยเอากับเขาบ้าง สุดท้ายเลยกลายเป็นคนติดเหล้าติดเบียร์ การพนันก็เหมือนกัน ใหม่ๆ ก็ดูเขาไปเฉยๆ ดูไปนานๆ นานๆไปก็ไปเล่นกับเขาบ้าง ผลสุดท้ายก็เป็นคนติดการพนัน ชื่อว่าการพนันมันไม่ดีสักอย่าง การที่ไปเที่ยวไปเล่นก็เหมือนกัน ถ้าเราไปเล่นไปเที่ยวมันก็ต้องติด ยาเสพติดทุกอย่างมันเป็นของไม่ดี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆมันเป็นของไม่ดี การท่องเที่ยวมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นักเรียนต้องตั้งมั่นไว้ให้ดีนะ อย่าพากันทำ อย่าพากันปฏิบัติ มันจะทำให้สิ่งไม่มีเรื่องให้มันเป็นเรื่อง เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ประวัติศาสตร์เราก็รู้ เพราะเราก็ได้ดูอยู่ทุกๆวันที่มันมีปัญหาในครอบครัวอยู่ในบ้านในสังคม ก็เพราะเรื่องยาเสพติด เรื่องเครื่องดื่ม เรื่องเล่นเรื่องเที่ยว สิ่งที่มันไม่ดี เราอย่าไปอยากทำ อยากลอง ถ้ามันติดแล้วนี่ มันยากที่จะเอาออกได้ ผู้ที่เขาดื่ม เขาเสพ เขาเที่ยว เขาก็พยายามที่จะชักชวนเราให้เป็นพรรคเป็นพวกของเขา เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราไม่ดื่มไม่เที่ยว แล้วเราจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้ เข้ากับสังคมไม่ได้ เราจะไปคิดอย่างนั้นมันไม่ได้ คิดอย่างนั้นมันไม่ถูก สิ่งไหนไม่ดี เราอย่าไปแตะต้อง เราอย่าไปทำ ถ้าเราไปทำมันต้องติดแน่นอน คนเราอยู่ดีๆ สติสัมปชัญญะมันก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์อยู่แล้ว เมื่อเราไปกินเหล้ากินเบียร์เล่นการพนัน เราก็ยิ่งไม่มีสติ พวกเหล้าเบียร์บุหรี่ มันเป็นธุรกิจของคนที่เห็นแก่ตัว รู้ว่าเหล้าไม่ดี เบียร์ไม่ดี บุหรี่ไม่ดี ก็พยายามที่จะผลิตออกมาจำหน่าย ไม่คำนึงถึงความดีความถูกต้อง มันเป็นธุรกิจที่เห็นแก่ตัวมาก ธุรกิจอันนี้มันพากันทำมาเป็นร้อยๆปีแล้ว มีการออกกฎหมายรองรับอีกด้วย ว่าเหล้าเบียร์ที่เสียภาษีตลอดการเล่นการพนัน ถ้าเสียภาษีให้รัฐบาลนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเหล้าเถื่อน ไม่ถูกต้องผิดกฎหมาย ความเป็นจริงแล้วจะเป็นเหล้ารัฐบาลหรือเหล้าเถื่อนเหล้าชาวบ้าน ถ้าใครดื่มมันก็เมาเหมือนกันทั้งนั้นแหละ เมื่อนักเรียนนักศึกษาแก้ปัญหาไม่ให้เขาจำหน่ายไม่ได้ อย่างนี้เราก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง เราไม่ต้องพากันไปดื่มไปเสพ ในอนาคตเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะได้บอกลูกสอนหลาน ลูกหลานเขาถึงจะเชื่อฟังเรา ทุกวันนี้ เราเห็นคุณพ่อคุณแม่พากันดื่มเหล้า พ่อแม่บอกว่า เหล้าบุหรี่การพนันมันไม่ดี แต่เราก็เห็นพ่อแม่ดื่ม เห็นพ่อแม่สูบ เราก็ไม่เคารพเลื่อมใส ถ้าบอกว่าเหล้าบุหรี่ไม่ดี ทำไมพ่อแม่ดื่ม พ่อแม่สูบ คุณครูก็ยังดื่มยังสูบอีก ท่านก็ไม่อยากสูบไม่อยากดื่มหรอกนะ แต่ว่าไปดื่มไปสูบแล้วมันติดมันละลำบาก นักเรียนเป็นผู้ที่กายบริสุทธิ์มีใจบริสุทธิ์ ให้นักเรียนทุกคนตั้งมั่นในความดีในความถูกต้องนะ คนที่เขาเกิดมาก่อนน่ะ เราดูเขาเป็นตัวอย่าง สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราอย่าไปทำ สิ่งไหนมันดี เราพยายามสืบทอดคุณธรรมความดี งานวันเกิดก็พากันดื่มเหล้า งานวันแต่งก็ดื่มเหล้า งานฉลองอะไรต่างๆก็ดื่มเหล้า มันเป็นประเพณีสืบต่อกันมา แต่มันไม่ใช่วัฒนธรรม ไม่ใช่คุณธรรมนะ ช่างหัวมัน ใครจะดื่ม ใครจะเล่น ใครจะเที่ยวก็ช่างหัวมัน มันเป็นเรื่องของเขา เรื่องของคนอื่น สงกรานต์ปีหนึ่ง ปีใหม่ปีหนึ่ง คนตายเพราะดื่มเหล้าดื่มเบียร์นี้มันหลายร้อยคน พิการก็หลายร้อยคน มันเป็นประเพณีที่ตกต่ำ ชั่วช้า ไม่ใช่วัฒนธรรม ไม่ใช่คุณธรรม ให้นักเรียนพากันเข้าใจให้ดีๆนะ สมัยบรรพบุรุษเมื่อหลายร้อยปีก่อน หมู่บ้านหมู่หนึ่งจะมีคนดื่มเหล้านี้ก็ไม่เกิน 4-5 คนนะ แต่ทุกวันนี้เด็ก10 ขวบ ก็เริ่มดื่มเหล้าเป็นแล้ว แสดงว่าประเพณีที่มันไม่ดีนี้มันขยายพันธุ์ไปมากทีเดียว ชีวิตกรรมกรทำงานก่อสร้างทำงานรายวันทำงานโรงงาน ได้เงินวันละ 200-300 บาท ก็เอาไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มันก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เงินที่จะซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวซื้อแฟบซื้อสบู่ค่าน้ำค่าไฟมันก็ไม่เพียงพอ เพราะว่าตอนค่ำตอนเย็นก็พากันร่วมวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์กัน มันจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงครอบครัว ทำให้เกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสามีภรรยา เป็นเหตุให้เกิดปัญหาหย่าร้าง ลูกๆก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติด เพราะเริ่มต้นมาจากเหล้าจากเบียร์นี่เอง ทำให้ต้องกู้เงินนอกระบบ จะกู้เงินจากทางธนาคารเราก็ไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะไปค้ำประกัน คนที่เป็นหนี้เป็นสินนี่มันทุกข์มากนะ มันนอนไม่หลับ ยิ่งนอนไม่หลับก็ยิ่งเอาเหล้ามากิน มือก่ายหน้าผากไม่พอมันอยากเอาขามาก่ายหน้าผากอีกนะคนเป็นหนี้เป็นสินนี้ คนที่เป็นหนี้เป็นสินเป็นคนที่ตกนรกทั้งเป็นนะ เดินอยู่ก็เป็นทุกข์นั่งอยู่ก็เป็นทุกข์นอนอยู่ก็เป็นทุกข์ สาเหตุเพราะอะไร สาเหตุก็เพราะเรากินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่เล่นการพนัน อยากร่ำอยากรวยแล้วก็พยายามซื้อหวยมันก็ไม่ถูก ยิ่งซื้อยิ่งถูกกินรวบหมด สลากกินรวบมันไม่ได้เป็นสลากกินแบ่ง วันหนึ่งหนึ่งก็มีแต่คิดเรื่องที่จะถูกหวยมันเพราะอะไร นักเรียนลองคิดดูนะ มันเป็นเพราะเรากินเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันนี่แหละ เราเป็นนักเรียนยังเป็นเด็กต้องตั้งใจไว้ให้ดีๆตั้งจิตอธิษฐานไว้เลยว่า เกิดมาชาตินี้จะไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบบุหรี่เล่นการพนัน ตั้งไว้ในใจเลย คนเรามันต้องตั้งใจสิ่งไหนมันไม่ดีอย่าไปทำ คนที่ไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไม่เล่นการพนันนี่ทุกคนเขาเคารพนับถือนะ ถือว่าเป็นคนดีเครดิตดี เราอย่าไปคิดว่า ถ้าเราไม่ดื่มไม่เล่นเราจะเป็นคนไม่มีเพื่อน ถ้าเราเป็นคนนิสัยดี เป็นคนที่เสียสละไม่เห็นแก่ตัว มีเมตตามากๆ พูดเพราะพูดสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน มีเงินมีสตางค์มีทรัพย์สมบัติ คนทั้งหลายเขาก็อยากมาเป็นเพื่อนเป็นฝูง ถ้าเราเป็นคนขี้เหล้าเมายา ติดการพนัน เป็นคนยากจน ใครอยากจะคบค้าสมาคมเมื่อเราเป็นคนยากจน เขากลัวเราจะไปยืมเงินยืมสตางค์เขา เรื่องที่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันก็ไม่ดีนะ ไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ไปขับรถเที่ยว ไปเที่ยวคอนเสิร์ต ดูหนังฟังเพลง ร้องเพลงคาราโอเกะตามร้านอาหาร ถือว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่อโคจร คนดีนิสัยดี ไม่ควรไป ไม่สมควรที่จะไป มันอาจมีเรื่องมีปัญหา มันอาจจะถูกลุกหลงได้ ใครเขาจะไปเล่นไปเที่ยวก็ช่างหัวเขา ปัญญาของเขายังมีน้อยอยู่ เขาคิดไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาไป เราอย่าได้ทำเหมือนเขานะ คนที่เขาเปิดผับ เปิดบาร์ เปิดร้านเกมอินเทอร์เน็ตพวกนี้ มันเป็นคนพวกที่เห็นแก่ตัว รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีก็พากันประกอบอาชีพ บางทีมันก็มีอาชีพที่ไม่ดีไม่งามแฝงอยู่ คนขี้เกียจมาก คนเห็นแก่ตัวนี้ก็ไม่คำนึงถึงความผิด อันไหนมันจะได้สตางค์ได้เงินก็ทำหมด ก็ถือว่าคนที่มาดื่มเหล้ามาเที่ยวมาบริโภคนี้ มันไม่ใช่ญาติพี่น้องของเขา มันเป็นเพียงลูกค้าที่นิสัยไม่ดีหลงงมงาย มาเที่ยวมาเล่นมาดื่ม บางทีก็เปิดบริการเกินเวลา มันเป็นมิจฉาอาชีพ เป็นอาชีพที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง นักเรียนก็ให้เข้าใจนะ โรคมันเป็นอย่างนี้แหละ เราใหญ่เราโตมา เราอย่าไปทำเหมือนเขา อย่าไปค้าขาย อย่าไปทำอาชีพอย่างนั้น สำหรับนักเรียนในเรื่องยาเสพติดให้ทุกคนตระหนักให้ดีๆ พวกยาม้ายาอี อย่าได้ไปเสพไปพัวพันนะ ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนของเราคนไหนเสพ ถ้าใครยุ่งเกี่ยว อย่าไปใกล้เขา อย่าไปยุ่งกับเขาเด็ดขาด โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ เขาพยายามที่จะเอายาม้าเข้ามาจำหน่ายในโรงเรียนของเรานะ บางทีมันก็เป็นนักเรียนคนใดคนหนึ่ง ให้นักเรียนทุกคนสังเกตดูให้ดีๆ คนไหนมันติด เมื่อมันไม่ได้เสพ มันจะมีอาการผิดปกติ มีอาการไม่ปกติ ลุกลี้ลุกลน จิตใจฟุ้งซ่าน กระวนกระวาย เพราะใจมันไม่สงบ เพราะเขาไม่ได้เสพยา ยาม้านี้ผู้จำหน่ายเขาพยายามหาวิธีให้เด็กเยาวชนเสพ เมื่อเสพแล้วมันก็ย่อมติด เมื่อติดแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องจำหน่าย ถ้าไม่จำหน่ายมันก็ไม่มีเงินที่จะเสพยานั้น ทั้งเป็นผู้จำหน่ายทั้งเป็นผู้เสพเลยทีนี้ อยู่ในหมู่บ้านหมู่หนึ่ง ส่วนใหญ่จะมีคนติดยาบ้านะ นักเรียนทั้งหลายก็ให้พากันระวังตัวให้ดีนะ อย่าได้พากันพลาดท่าเสียทีให้แก่ยาเสพติด เพราะว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่เลวร้าย ยากที่จะแก้ไขได้ เพราะมันทำลายประสาท ทำลายระบบสมอง ทำลายสติ ทำลายปัญญา ปกติคนเรามันก็ติดอยู่แล้ว ติดสุข ติดสบาย ติดขี้เกียจขี้คร้าน ติดไม่อยากทำงาน ไม่อยากเรียนหนังสือ อยากจะเล่นจะเที่ยว มันก็ติดแย่อยู่แล้ว ถ้าเราไปติดยาเสพติดอีก เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ หลงทางมันเสียเวลา หลงติดยาเสพติดเสียอนาคตนะ สิ่งเสพติดอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็ได้แก่โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad iPhone นักเรียนทุกวันนี้ก็พยายามอยากจะได้โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ iPad iPhone โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ iPad iPhone นี้เป็นวัตถุอันตรายและมีคุณประโยชน์ ถ้าเราไปใช้ไม่ถูกต้อง มันจะนำความเสื่อมมาให้เราได้ พวกเด็กๆมันติดโทรศัพท์มือถือติด iPad iPhone กันมากนะ เพราะในโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ มันทำอะไรได้หลายอย่าง ราคาก็ไม่แพงเกิน เอามากดฟังเพลงก็ได้ เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้ เล่นเกมก็ได้ ส่งข้อความหาเพื่อนก็ได้ วันหนึ่งหนึ่ง เด็กๆจะอยู่แต่การกดโทรศัพท์มือถือ เล่น iPad iPhone จะอยู่เฉยๆไม่เป็น อยู่นิ่งๆไม่เป็น มันจะกลายเป็นคนสมาธิสั้น มันคิดอะไรขึ้นมาได้ก็กดโทรศัพท์ กด iPad iPhone คิดถึงใครก็กดโทรศัพท์ กด iPad iPhone เมื่อใจของเรามันส่งออกข้างนอกเยอะๆมากๆ ปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นกับใจของเรา เรื่องไม่มีมันก็มี เรื่องเล็กมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มันก็ยิ่งระเบิดไปเรื่อย โทรศัพท์มือถือ iPad iPhone ก็มีไว้สำหรับใช้ในธุรกิจหน้าที่การงาน โทรหาพ่อแม่ ไม่เอามาใช้กดดูหนังฟังเพลง สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งเสพติด เปรียบเสมือนนรกหลุมเล็กหลุมใหญ่ที่มันดักเรา เราที่เป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นกลุ่มพวกปัญญาชน ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ถึงเวลารับประทานก็ไม่รับประทาน ถึงเวลานอนก็ไม่นอน มัวแต่เล่นโทรศัพท์ เล่นอินเทอร์เน็ต iPad iPhone จนเสียสมอง เสียศักยภาพหมด จนเป็นคนสมองเบลอ สมองเสื่อม แทนที่ระบบสมองสติปัญญาจะก้าวไปไกลกว่านี้ ก็ถูกโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ iPad iPhone เล่นงานจนเสียสภาพหมดสภาพ นักเรียนอย่าพากันมองไกลนะ สิ่งเหล่านี้สำคัญ เราใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้คอมพิวเตอร์ iPad iPhone มันมีทั้งคุณและโทษนะ เรื่องการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนที่เขาซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูก ก็เท่ากับซื้อโลงศพมาใส่ลูกนี่แหละ เพราะเด็กเมื่อมันได้ขี่มอเตอร์ไซค์จิตใจมันคึกคะนอง ประเทศไทยมันถึงมีเด็กแว้นกันมาก ไม่กลัวตายอีกด้วย คนเขาถึงพูดกันว่า ถ้าเราซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูก ต้องทำใจไว้ เหมือนกับเราซื้อโลงศพนี่แหละ เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะเด็กมันคึกคะนอง นักเรียนถ้าคนไหนขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี อย่าไปขับเร็วเกิน เช่นเราขับขี่อยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้ เราก็อย่าไปขับขี่เร็วเกิน ทางโค้งเราก็อย่าไปขับขี่เร็ว ถ้าทางตรงเราก็อย่าไปขับขี่เร็วเกิน เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าให้เราว่ามันจะรีบไปตายที่ไหน เรื่องการใช้เงินใช้สตางค์นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ นักเรียนทุกคนให้รู้จักยับยั้งชั่งความคิด อย่าไปใช้เงินมากเกินไป จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ท่านลำบาก จะทำให้เราเป็นคนที่เสียนิสัย เห็นอะไรก็ซื้อไปหมด ต้องฝึกตัวเองเป็นคนรู้จักคิด รู้จักวางแผนในรายรับรายจ่ายในบ้านของเรา ในครอบครัวของเรา รู้จักอด รู้จักทนบ้าง ฝึกตัวเองไว้ดีๆ จะได้เป็นคนไม่เป็นหนี้เป็นสินในอนาคต เมื่อเราอยู่ในวัยเด็ก เราต้องฝึกตัวเอง เรื่องรายรับรายจ่ายของตัวเอง ตลอดถึงคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัว บางทีคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ไม่บอกเราว่าท่านไม่มีเงิน เราขอเท่าไหร่ท่านก็ให้เท่านั้น พยายามใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็น สิ่งไหนไม่จำเป็นก็อดเอาทนเอา เราจะได้เป็นคนมีสมาธิ มีสติ มีปัญญา ถ้าเราไม่อดไม่ทน เราก็เปรียบเสมือนรถคันหนึ่งมันไม่มีเบรก เมื่อมันไม่มีเบรก มันก็ไม่ปลอดภัยนะ ให้นักเรียนมาพัฒนาที่จิตที่ใจ ให้ใจของเรามันสงบ อย่าไปทะเยอทะยานในวัตถุข้าวของเงินทองมากเกิน ดูตัวอย่างในหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นคนประหยัดเป็นคนมัธยัสถ์ รู้จักอดรู้จักออม อย่าได้ไปหลงในเสื้อผ้ารองเท้าของหรูๆของแพงๆเพื่ออวดเพื่อโชว์เพื่อแข่งเพื่อขัน ถ้าเราจะอวดจะโชว์เราต้องอวดต้องโชว์สิ่งที่ดีกว่านั้น อวดโชว์อะไรที่ดีกว่านั้น อวดโชว์ที่เป็นคนขยันเป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่ไม่หลงวัตถุ ไม่ทะเยอทะยานในวัตถุ เป็นคนมักน้อยสันโดษยินดีในสิ่งที่มีอยู่ คะแนนสอบก็เป็นคนที่อยู่ในแนวหน้า อันนี้เราอวดได้โชว์ได้เพราะเป็นการละความเห็นแก่ตัว เรามันเป็นเด็กก็คิดอย่างเด็กๆมีแต่อวดเพื่อนอวดฝูงในทางวัตถุ ทำอย่างนั้นไม่ถูกนะไม่ดีนะ ทรัพยากรต่างๆที่เราใช้สอยบริโภคนี้ล้วนมาจากการเบียดเบียนการทำลายทรัพยากรของชาติของโลกนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขาพื้นดินแม่น้ำ พ่อแม่เราหาเงินหาสตางค์ล้วนมาจากการแย่งชิงมาจากคนอื่นจากสัตว์อื่นทั้งนั้น ถ้าเราทะเยอทะยานในวัตถุมาก ก็จะทำให้เราเป็นบาปเป็นกรรม พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เราหลงในวัตถุ ในหลวงของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านไม่ให้เราหลงวัตถุ เพราะความสุขความดับทุกข์ที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจของเราสงบ อยู่ที่เราเป็นคนเสียสละ เราจะมีความสุขมีความสะดวกสบายทางร่างกายมันก็แก่เหมือนกันนั่นแหละ มันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ พวกเด็กนักเรียนทั้งหลาย เราอย่าพากันหลงวัตถุนะ ให้เรามีเสื้อผ้าที่สะอาด มีร่างกายที่สะอาด โรงเรียนเราก็ต้องสะอาด ห้องน้ำห้องสุขาที่โรงเรียนเราก็ต้องสะอาด การดูแลความสะอาดรักษาส่วนรวมเรียกว่าเป็นความดีนะ เรากลับไปที่บ้านของเรา เราก็ต้องไปช่วยเหลือพ่อแม่ทำการทำงาน ดูแลความสะอาดกวาดบ้านเก็บที่อยู่ที่นอนล้างภาชนะ ดูแลห้องครัวห้องน้ำห้องสุขาให้ดีๆ เพื่อที่จะได้ช่วยแบ่งเบาการงานของพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ เพื่อเป็นการฝึกตัวเราเองฝึกจิตฝึกใจ ฝึกการฝึกงาน เพื่อเราจะได้เป็นการเป็นงาน พ่อแม่จะได้ชื่นชมว่าลูกเหล่านี้มันดีขึ้น รู้จักคิด รู้จักทำรู้จักช่วยเหลือการงานพ่อแม่ ทำอาหารก็เป็นซักผ้าซักผ่อนก็สะอาด ตื่นนอนก็รู้จักเก็บที่อยู่ที่นอนไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนตื่นขึ้นเตะผ้าห่มออกจากตัวแล้วก็เดินไปเหมือนหมาเหมือนแมว ลูกฝรั่งเขาพัฒนาไปไกลกว่าลูกคนไทยนะ เด็กลูกฝรั่งอายุ2 ขวบ 3 ขวบ เขาให้แยกที่นอนกับพ่อกับแม่ เมื่อเด็กตื่นขึ้นเขาให้เด็กเก็บที่อยู่ที่นอนและก็ทำความสะอาดห้อง ดูแลห้องน้ำห้องสุขาให้สะอาด เก็บขยะ โตมา8 ขวบ 9 ขวบเขาทำอาหารรับประทานเป็น อาหารฝรั่งเขาก็ทำแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเหมือนอาหารไทย แต่ลูกคนไทยเหล่านี้บางทีเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วยังทำอะไรก็ไม่เป็น พวกนักเรียนต้องพัฒนาตัวเองตั้งแต่น้อยๆนะ จะได้ทั้งเป็นคนเรียนหนังสือดีเป็นคนเรียนหนังสือเก่งแล้วก็มีคุณธรรมการงานก็ดี ถ้าเราพากันไปเน้นตั้งแต่เรียนเก่งเรียนพิเศษทิ้งพื้นฐานมันคงไม่ดีแน่ เมื่อมันจบสูงๆแล้วทีนี้มันจะเอาเปรียบคนอื่น มันจะทำอาชีพบนหลังคนอื่น เอาความสุขจากคนยากคนจน มันกลายเป็นผู้ที่กินบ้านกินเมืองเอาเปรียบบ้านเอาเปรียบสังคม มันไม่ใช่คนดีคนมีคุณธรรมนะ เรื่องเอาเปรียบเอารัดคนอื่นให้นักเรียนทุกคนคิดให้ดีๆนะ อย่าได้เอาเปรียบเอารัดคนอื่น เราเป็นนักเรียนเราต้องฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆสังคมเราทุกวันนี้เป็นสังคมที่ไม่มีความสำนึกเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีคุณธรรม ไม่มีศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ให้นักกินเมืองซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงซื้อคะแนน เมื่อเราเป็นประชาชนเป็นคนที่ทำผิดก่อนนักกินบ้านกินเมืองเขาก็พากันไปกินใหญ่พากันไปถลุงกันใหญ่ อย่างนี้ให้นักเรียนพากันคิดไว้ตั้งแต่เด็กๆนะ เราใหญ่โตขึ้นมาเราจะได้ไม่เป็นคนรับเงินจากนักกินเมืองที่เขาซื้อเสียงซื้อคะแนน เราจะไปโทษนักกินเมืองไม่ได้เพราะเราเป็นคนให้เสียงให้คะแนนเขาไป ความผิดนี้มันเริ่มต้นจากชาวบ้านเริ่มต้นจากประชาชนนะ เพราะบ้านเมืองเรายากจนยังไม่ได้พัฒนา ที่มันยังไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา สังคมที่ให้เขาซื้อเสียงซื้อคะแนนได้ ถือว่าเป็นสังคมที่ด้อยพัฒนาด้อยการศึกษา จำไว้นะ เราใหญ่โตขึ้นมา เราจะไม่เป็นคนขายเสียงให้นักกินเมืองซื้อคะแนน มันเป็นบาปนะส่งเสริมคนไม่ดีส่งเสริมมหาโจรให้เขาพากันกินบ้านกินเมือง ให้เราระลึกนึกถึงโอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ พระเจ้าอยู่หัวตรัสว่า ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใคร จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ความหมายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านให้เราส่งเสริมคนดีเพื่อปกครองบ้านเมืองนะ คนที่เอาเงินมาซื้อเสียงซื้อคะแนนแสดงถึงว่าเป็นคนไม่ดี เพราะว่าเขาได้ทำความผิดตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้เป็นนักกินเมือง นักการเมืองคือผู้ที่ทำธุรกิจคือผู้ที่เป็นนายทุนมีความฉลาด ลงทุนเพื่อที่จะทำธุรกิจทำมาหากินเกี่ยวกับการเมือง เพื่อจะได้เป็นผู้ที่กินบ้านกินเมือง ให้นักเรียนทุกคนเข้าใจไว้ดีๆนะ เมื่อเราใหญ่เราโต เราเป็นนักการเมืองระดับประเทศเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่น เราต้องเป็นนักการเมืองที่แท้จริงนะ เราอย่าพากันเป็นนักกินเมือง ถ้าเราเป็นประชาชน เราอย่าเป็นประชาชนที่ส่งเสริมพวกที่กินเมือง